เด็กหญิงอัมพิกาผลเจริญค่ะ
น้องเบส
อายุอ๋อ
ชื่อบอกว่าน้องเบสค่ะ
น้องเบส อายุเท่าไหร่ลูก
ถ้าถูกหวย
จะมารำแก้บน
หนูจะมาลำแก้บน
มา
ได้เลข3กับเลข1กับเลข8
เลข3กับเลข1กับเลข8อ๋อเลข3กับเลข1กับเลข8ใช่ไหมลูก ไหนเห็นหนูน้อยแล้วน่ารักครับ มาขอองค์ปู่
มาเคียงกันแบบนี้ เฮ็ดมันมากินกันแบบนี้
อ้าว
ทุย่อ
เสียบไม่ถึงก็ลูก
ทุก่อนเร็ว
ลูกยัง
ทุก่อนเร็ว
นี่ เลิกเรียนแล้วเหรอ
ไม่รู้ค่ะบอกนะ
หรือยังไงลูก อยู่ป.ไหนครับ
ป.อนุบาล3ค่ะ
อยู่อนุบาล3ค่ะ อ๋อ ไหว้พระไหว้ปู่เสร็จก็มาไหว้แม่จุฬามณีใช่ไหมทีนี้ เดี๋ยวตามเด็กอนุบาล หนูชื่ออะไรลูก นะลูกหนูชื่ออะไรลูก
อัมพิกา
อัมพิกา
ค่ะหนูจ้า
อ๋อชื่อเล่นเหรอลูก
ชื่อเล่นเลยค่ะหน่อยเร็ว
ชื่อเล่นเหรอลูก
ไป บอกหันหน้าไปเร็ว
ไหนชื่อเล่นอะไร
ชื่ออะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
น้องเบสค่ะ
ชื่อเล่นน้องเบสค่ะ
น้องเบสใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อน้องเบส
ไม่ต้องอายนะเราออกเลย
วันนี้มาขอพรมาขอโชคลาภจากเจ้าแม่จุฬามณ
มาขอโชคลาภใช่ไหมลูก
ี
ไหนยิ้มดิ
ให้หนู
ไหนดูฟันหน่อย <laughs> ไหนยิ้มใหม่ยิ้มใหม่อีมันทำไมหายอ่ะเอาเก็บไว้เหรอ เอาฟันหน้าเก็บไว้ที่บ้าน หรือยังไงลูก
บอกเร็วบอก
<laughs> มันหายเนาะ วันนี้ได้เลขตัวไหนบอกด้วยนะ
เดี๋ยวเสี่ยงดูเร็ว
หรือเสียงดูก็ได้เนาะ
เดี๋ยวค่อยเสี่ยงไหว้ก่อน
เดี๋ยวว่าก่อนเดี๋ยวจะให้หนูล้วงไข่
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน แล้วหนูล้วงไข่ก็ได้
เนี่ย
แล้วดูตรงไหนก็ได้เนาะ แม่จุฬามณี
เจ้าแม่สง่าจังเลย
ดูสู้แบบแต่ละมวยสู้เลย
มาแต่ทางไหนล่ะครับ มาแต่บ้านไหนก่อน
บ้านนานวลค่ะ
บ้านนานวลอ๋อ
ค่ะบ่ทันเขาซ้ำมื้อนี้
บ่ทันเขาบ่เป็นหยังครับ
จ้ะ <laughs>
มาขอทีหลังได้เนาะ
จ้ะ
ขอทีหลัง เราก็ให้ทีหลังแหละให้หมด คนนั่นแหละเราซอยลูกหลานหมด
ให้ซอยลูกหลานเนาะซอยลูกหลานสู่ทุกคน นี่เด้เทียนนี่ธูปนี่นี่ยังหลายๆอยู่นี่จุดเอาก็ได้ว่านี่ นี่จังได
จ้าก็บ่เคยมานะ
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาจักเทื่อบ่
จ้ะ
อ๋อ มาครั้งแรกกันบ่ครับ
จ้า
ครั้งแรกจุด16ดอกเนาะ เป็นมาครั้งแรก
นี่แต่ถูกกับจัง ถูกแม่นะ
มาหาอีกแล้ว
ถูกแม่ใส่ถูกหมดเลย
2 4 6 8 7 4 มองแบบนี้
ไอ้ตัวแม่นี่ขนาดจำมันถูกมัน
16ดอก เนาะ
ถูกแม่
เรียน
รอสักครู่นะครับรอ
เรียนระดับหนึ่งแล้ว
เป็นญาติเดียวกันทั้งสามบอกจังไดเป็นพี่น้องกันหรือไปคนละบ้านคนละหยังจังได
ไปเลยก็ไปแล้วเนี่ยปลาคนมา
จ้าญาติกันจ้า
เห็นเขาไลฟ์สดก็เลยมาบ่ทัน จ้ะ
มาจุดธูปขอเลยเนาะ
ขอเลยแหละ
ให้เด็กหน่อยนี่นะจุดเลยเสียบเลย
น้องเบส น้องเบสลอง
น้องซื้อยังน้องหยังก็
น้องเบสค่ะ
น้องเบสให้น้องเบสให้น้องเบสถือหน่อยเผื่อมีโชคอธิษฐานได้ลูก จุดธูปอธิษฐานสิ
นี่จังยังไงเด้อ
เผื่อมีโชค
จังปะคะ เดี๋ยวไปจัง เดี๋ยวลงจังจังพูดหน่อยเด้อ บอกว่าหนูขอหวยหน่อยค่ะ บอกว่า
หนูขอหวยหน่อยค่ะให้แม่หนูถูกรางวัลที่1ด้วยนะคะ นะใช่ไหม
อ่า
เออ <laughs> ใช่ค่ะ
เขาก็จะว่ามัน อ่ะของน้องเบส เบสจุดนี่ เจ้าแม่จุรามณีไปเลย เนี่ย
เจ้าแม่จุฬามณี
เอ๊ะสปา
ได้อย่างลูกจะไปถ่ายเด็กแป๊บหนึ่ง
ไหว้ยังไปไหว้
ไหว้แล้วขอให้แม่ถูกนี่ลูก
เดี๋ยวเตะวะ
พูดดังๆนะลูกนะ
เดี๋ยวมาจริงทุกเดี๋ยวมาจริงทุกไปจงนี่
พูดสิลูก
เดี๋ยวมาจริงทุกไปมาจริง
พูดดังๆสิลูก โอ้ <laughs> ควันใช่ไหม เอาขึ้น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 ทุ่มหัวก็ได้อะ
เจ้า เอาไปนี่จุดทูบได้ไหมหมอ นี่จุดไปไหนไหม จุดสกัดไตปลานะแม่ไปเลย นี่ไม่ใช่จุดฝั่งนี้เร็ว อธิษฐานเด้อปลาแม่ไปเลย
สองอันเลยใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
อธิษฐานอย่างลูก
อธิษฐานเด้อ
อธิษฐานว่าไง นั่งลงอธิษฐานสิ อะไรนะ
ให้แม่ถูก
เอาพูดใหม่พูดใหม่สิอะไรนะอธิษฐาน
ให้แม่ถูกหวย
โอ้ยกมือด้วยสิ
เนี่ย
เนาะยกมือยกมือได้ให้แม่ถูกหวยเหรอเอาพูดดังๆว่ายังไงนะ
ปลาซ้ำๆให้แม่ถูกหวยนะ นี่เวมาจริงทุก
อ่ะ ไหนยกมือพูดใหม่สิลูก
ให้แม่ถูกหวย
โอ้ให้แม่ถูกหวย
ใช่ค่ะ
รางวัลที่1ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้รางวัลที่2นี่ไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอาค่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ ถือได้น้อย จะให้แม่รางวัลที่1เลย ใช่ไหม แม่ชื่ออะไรลูก
แม่ชื่อแม่บุญค่ะ
แม่หวุน
กับแม่หมุน
แม่หมุน
แม่หมุย
แม่หมุย
ค่ะ
ไหนคนไหนแม่หมุย
ได้แล้ว
อยู่บุรีรัมย์
อ๋ออยู่บุรีรัมย์
ทูเวมาจริงทูเวมาที่ข้างนอก
ทำไมต้องให้แม่ถูกหวยรางวัลที่1ที่2ได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อทำไมได้อ่ะ
ไหนเนาะ
ถูกรางวัลที่1อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าแม่ถูกรางวัลที่1หนูต้องการอะไร
หนูให้แม่ถูกหวยอีก
อ๋อให้ถูกหวยอีก
มันอยากบุญเนาะ
ถ้าแม่ถูกหวยเนี่ย ให้ลูกต้องการไหม เอาเงินกี่บาทเอาต้องการกี่บาท ถ้าแม่ถูกหวย
10 บาท
โอ้ยจะไม่เอาน้อยจัง10 บาท ถูกตั้งรางวัลที่1อ่ะ ขอแค่10 บาทเองเหรอ
กินน้อย
ฮะลูก
กินน้อย
กินน้อย
กินน้อยสมกับตัวเล็ก
อ๋อ โอ้ถูกรางวัลที่1ต้อง6 ล้านนะลูก เอาจักแสนดีไหม
ค่ะ
บอกเอา10 บาทโอ้ย10 บาทนี่ซื้ออะไรได้บ้างนิดเดียวเอง
เนาะว่าซ้ำนี่เนาะ
แล้วหนูมีเลขในใจหรือยังลูก
ยังค่ะ
ยังนะตอนนี้ตอนจุดธูปเอาใช่ไหมลูก
ค่ะ
ขืน
เขินใช่ไหมลูก
ชมก่อน
ถ้าอยู่บ้านนะเต้นสุดยอดเลย เวลาเขาให้เต้นไม่ยอมเต้น เอาคอยก่อนเขาเจ้าเด้อเจ้าแม่เอ้ย ก่อนเจ้าไม่ตาย มา
ได้เลข3กับเลข1กับเลข8
เล ข3กับเลข1กับเลข8อ๋อเลข3กับเลข1กับเลข8ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มาที่ เที่ยงค่ะ ไปบ้าน ให้แม่ถูกหวย
ให้แม่หนูถูกหวยแล้วก็ถูกวัน รางวัลที่1ด้วยค่ะ
ถ้าถูกหวย
ถ้าถูกหวย
หนูจะมารำแก้บน
เราจะมารำแก้บน
ฟ้อนรำแก้บนใช่ไหมลูก
ฟ้อนรำแก้บน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ลูกรำเป็นใช่ไหม
รำเป็นค่ะ
ลองรำให้ดูได้ปะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะลูกนะ
แม่มามึงเลย
ไหนลองคิดว่าถูกหวยอ่ะ ถ้าถูกหวยแล้วมาลำเนี่ยลองคิดว่าถูกหวยสิมาลำแบบไหนจะลำแบบไหนท่าไหน ได้ไหม
หนูเคยรำแล้วค่ะ
ไม่ลำตรงนี้ล่ะ นะ นิดนึง
ไม่บอกว่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เด็กหญิงอภิกาค่ะ
เด็กหญิงอะไรนะ
เด็กหญิงอภิกาผลเจริญมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะด้วย
ไม่ต้องมาแล้วค่ะเด็กหญิงอัมพิกาผลเจริญ
เด็กหญิงอัมพิกาผลเจริญ
น้องเบส
อายุอ๋อ
ชื่อบอกว่าน้องเบสค่ะ
น้องเบส
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
เลขสองชัดชัด
อนุบาล3ไม่รู้
อนุบาล3ได้ไหมลูกอายุเท่าไหร่นะ
6 ขวบ6 ขวบ
อายุ6 ขวบ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหม
ให้ทุกคนถูกหวย
อ๋อให้ทุกคนถูกหวย
ใช่ค่ะ
วิน่ารักจังเลยสาธุสาธุ สาธุค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยกมือด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
งามเนาะเพิ่นเฮ็ดงาม
งามไหม
จ้ะ
อะไรงาม
เพิ่นเฮ็ดองค์งาม
อ๋อองค์นี้งาม เดินหา3ตัว โอ้เดินหา3ตัว เราก็ต้องตาม3ตัวหรือเปล่า
เบ็ดว่าใส่กล้องเลยเบ็ด
ว่ากันไป เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ น้อง จำชื่อไม่ได้เมื่อสักครู่นี้ว่าขออะไร